สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นเครื่องนึ่ง ยี่ห้อ FOUNTAIN รุ่น ที เอ็ม เอ็กซ์ ดี สี่สิบ ดี วี ขนาด สี่สิบ ลิตรนะครับ ดี วี ก็คือเป็นเครื่องนึ่งแบบสุญญากาศ ดูกันง่ายๆเลย <coughs> ถ้าเป็น gravity มันก็จะมีฮีเตอร์ แต่ตอนนี้นึ่งแบบสุญญากาศจะไม่มีฮีเตอร์ มันจะมี chamber หนึ่งลูก คือ chamber สำหรับโหลดของที่จะนึ่งเข้าไป อีกลูกหนึ่งข้างในจะเป็นฮีเตอร์สำหรับผลิตน้ำอย่างเดียว เพราะฉะนั้น ตัวรุ่นที่เป็น ดี วี หรือเขาเรียกว่า Class B P Post Vac พวกนี้ครับ ข้อดีก็คือจะสามารถโหลดสินค้าที่แน่นกว่า ลักษณะการโหลดเป็นทับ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 ได้เลย ถ้าเป็นรุ่นที่เป็น Gravity เราก็ต้องวางไขว้ไปไขว้มาเพื่อให้อากาศมันสอดแทรก ตอนนี้จะเป็นระบบ P-Post คือนึ่งด้วยระบบสูญญากาศนะครับ ตัวนี้จะแน่นกว่า แห้งกว่า แล้วก็ประหยัดไฟกว่าครับ ตรงนี้ประตู ตรงนี้ประเก็นก็เป็นประเก็นร่องวี ตัวนี้เป็นฟิลเตอร์สำหรับดึงอากาศเข้าไปในกรณีทำแห้งนะครับ ตรงนี้เป็นตัวปรินเตอร์พิมพ์ผล มีประตูเปิดเปิดล็อกปกติ ประหยัดไฟแห้งกว่า แล้วก็ได้แน่นกว่า ตัวนี้เป็น pressure gauge นะครับ จะทำสองระบบ คือทำติดลบในกรณีทำห้องเป็นสุญญากาศเป็น vac นะครับ กับบวกในการที่ทำตัว sterile ตัวบนที่เราเห็น ก็คือเติมน้ำ เติมน้ำน้ำกลั่นอย่างเดียวนะครับ น้ำกลั่นรถยนต์ น้ำกลั่น sterile ได้หมด ตัวนี้ก็เป็นตัว steam trap ป้องกันตัวน้ำต้มอุณหภูมิเกินนะครับ เขาจะ leak ออกทางนี้ ตรงนี้เป็นเบรกเกอร์ ตรงนี้เป็นท่อระบายไอต่างๆ สามท่อระบายไอ ระบายน้ำทิ้งจากในในตัวถังพักน้ำตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ต่างจากเราจะสังเกตง่ายๆเลย ถ้าตัวเครื่องที่เป็น P-Post หรือ Class B เนี่ย สามารถทำ Bovidic ได้ทำ Leak Test ได้ Bovidic คือ test จากการตัว test ที่มันอัดแน่น Leak Test คือ test จากการทำสุญญากาศในห้องนี้ว่ามันมีอะไรรั่วเข้าไปหรือเปล่าครับ